โอ้โห สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง IAmSoRry และก็วันนี้เรามาเล่นเกม Tom and Jerry Chase วู้ สวัสดีนะคะ โอ้โห ช่วงนี้เนี่ยห่างหายกันไปสัก 2-3 วันเลยนะคะ เพราะว่าติดธุระนะ รอบนี้นะคะเราจะมาเล่นในเซิร์ฟจีนกันค่ะ พอดีได้ซื้อตัวละครใหม่มา ซึ่งไม่ได้ใหม่เอี่ยมอะไรหรอกค่ะ ก็คือเป็นตัวละครที่วางขายในเซิร์ฟจีนอยู่แล้วนะ พอดีเก็บเหรียญชีททองได้นะคะ ก็เลย มันซื้อได้ละ ก็เลย ลองซื้อมาเล่นดูนะคะ ตัวที่กล่าวถึงนะคะ นั่นก็คือ ทัฟฟี่โรบินฮูดนั่นเองค่ะ เรามาทำความรู้จักคุณสมบัติและความสามารถของเจ้าตัวนี้ดีกว่าค่ะ สกิลแรกนะคะ
Okay.
เรียกว่าสกิลลูกเด้งค่ะ เลเวล 1 โรบินฮูดจะทำการพุ่งตัวออกไปโดยการยืดตัวนะคะ ถ้าโดนศัตรูแล้วจะสร้างความเสียหาย แต่ถ้าโดนกำแพงจะถูกทำลายนะคะ
队友已推入奶酪。
การจะกดยกเลิกได้ต้องกดซ้ำอีกครั้งค่ะ ส่วนเลเวล 2 นะคะ ขณะที่พุ่งเวลาโดน damage ก็จะไม่ล้มทันที ลักษณะที่เห็นก็จะเป็นออร่าสีเหลืองแบบนี้นะคะ
Okay.
ส่วนเลเวล 3 นะคะ ถ้ากลิ้งไปโดนแมวหรือว่ากำแพงนะคะ จะสร้างความเสียหายมากกว่าเดิมค่ะ ลักษณะกลิ้งก็จะเด้งไปเด้งมาแบบนี้นะคะ มาดูสกิลติดตัวกันบ้างนะคะ เลเวล 1 โรบินฮูดทัฟฟี่จะเพิ่มความสูงและการกระโดดอย่างถาวร หลังจากดื่มนมและกินเค้ก สามารถทำได้สูงสุด 5 ครั้งค่ะ ส่วนเลเวล 2 นะคะ ทุกๆ 20 วินาทีโรบินฮูดทัฟฟี่จะได้รับโล่
推入奶酪。
อยู่ที่ประมาณ 2 วินาทีค่ะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ
Okay.
ส่วนเลเวล 3 นะคะ จะเพิ่มความเร็วในการฟื้นฟูค่าพลังชีวิตของโรบินฮูดทัฟฟี่ เมื่อเอฟเฟกต์โล่ถูกกระตุ้นหากโรบินฮูดบาดเจ็บ และจะลุกขึ้นเองได้ทันทีค่ะ มาดูสกิลเถาวัลย์กันบ้างนะคะ เลเวล 1 เมื่อโยนเมล็ดเถาวัลย์ที่พื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งนะคะ จะเติบโตเป็นลำต้นขึ้นมา และเมื่อปีนขึ้นไปยอดต้น จะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะคะ ส่วนเพื่อนร่วมทีมและแมวสามารถปีนต้นเถาวัลย์นี้ได้นะคะ ส่วนเลเวล 2 นะคะ เพิ่มระยะเวลาของเถาวัลย์ให้อยู่นานมากขึ้น และเมื่อเรายืนอยู่บนยอดเถาวัลย์จะได้ค่าพลังชีวิตเพิ่มขึ้น
奶酪。
และจะไม่สามารถรับได้อีกภายใน 5 วินาที หลังจากสิ้นสุดเอฟเฟกต์นี้นะคะ ส่วนเลเวล 3 นะคะ เมื่อยืนอยู่บนยอดเถาวัลย์จะฟื้นฟูอาการบาดเจ็บของเราและเพื่อนนะคะ
已推入奶酪。
ฟื้นฟูอาการบาดเจ็บเนี่ยจะไวมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีการกระโดดสูงมากขึ้นค่ะ โอเค จบไปแล้วนะคะกับความสามารถของเจ้าโรบินฮูดทัฟฟี่นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าชอบแล้วอย่าลืมนะคะ กด Subscribe ให้กับช่อง IAmSoRry ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตตัดเข้าสู่เกมกันเลยนะคะ โอเค รอบนี้นะคะ เรามาอยู่ในด่านปราสาทราตรีออกที่ห้องอาหารนะคะ โอเค ตอนนี้เพื่อนเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณคลังอาวุธด้านบนนะคะ แล้วก็เห็นทัฟฟี่นะคะ หยิบชีสยัดใส่รูมาเอาแล้วค่ะ เจอแมวขาวนะคะ แล้วก็ส่งจุ๊บมาหนึ่งที เอายังไง เราต้องเหยียบเศษแก้วนะคะ ถึงจะพ้นคำสาปจูบนี้ได้นะคะ โอเค โอ้โห จะถูกตบล้มลงไปนะคะ แล้วก็จะจับเราแต่ว่าส่งจุ๊บไปก่อนนะ เพื่อนก็พยายามจะช่วยสตันไปหนึ่งครั้งนะคะ ตอนนี้เราต้องพยายามหลบหนีมาได้ ดีดยืดตัวไป โอ้โห กิ้งอย่างไกลเลยค่ะ โอ้โห รอดอย่างหวุดหวิดนะคะ เจ้าหนูทัฟฟี่โรบินฮูดทำการกินนมไปก่อนนะคะ เพิ่มพลังชีวิตมา โอ้โห ตอนนี้นะคะ เราอัพเจ้าตัวเถาวัลย์เลเวล2มานะคะ แต่เจ้าแมวขาวนะคะ ก็ยังอยู่ห้องอาหารอยู่นะคะ โอ้โห ไล่ตามเราไม่เลิกเลยค่ะ ปีนขึ้นมาอยู่ด้านบนก่อน หลบหนีพอให้หายใจก่อนนะคะ โอ้โห แล้วยังส่งจุ๊บมาอีกดีดสตันไม่สตันนะคะ โอ้โห วิ่งตอนนี้นะคะ เราก็ได้แผลมาครึ่งหลอดนะคะ โอ้ยังไงเราจะรอดจากแมวขาวนี้หรือไม่ โอ้โห ก็ยังตามเราอีกตบได้อีกนะคะ โอ้โห แต่ว่าแมวขาวเนี่ยเหลือติ่งเลือดอีกนิดเดียวนะคะ ก็จะล้มแล้ว พาเรากลับมานั่งที่เดิมนะคะและตอนนี้ทัฟฟี่ของเราที่ช่วยเราเมื่อสักครู่ก็บาดเจ็บ แต่ว่าก็สามารถรักษาอาการบาดเจ็บของเขาได้นะคะ เขาจะมาช่วยเราอีกไหม เอายังไง โอ้โห เป็นเพื่อนที่น่ารักจริงๆเลย พยายามที่จะช่วยเรานะคะ แต่ก็ไม่รอดนะคะ ล้มลงไปนะคะ โอ้โห เอายังไงนะคะ สถานการณ์แบบนี้นะคะ ยังเหลือเจ้าเจอรี่กับโรบินฮูดเจอรี่นะคะ เขาจะลงมาช่วยเราไหมโอ้โห แต่ว่าเบอร์3นี่ก็ยังแบบดันหน้าตาเฉยเลยค่ะ แบบไม่มาช่วยเลย เอายังไงคะ ทัฟฟี่ก็ยังมาช่วยนะคะ ถึงแม้ว่าตัวเองจะเลือดไม่มีแล้ว โอ้โห ยังช่วยสำเร็จ โอ้โห สุดยอด แล้วเราก็โดนจุ๊บไป โอ้โห ล้มทันทีนะคะ เอายังไงคะแมวขาวจะพาเราไปนั่งที่เดิมแต่ตัดสินใจพาเราขึ้นข้างบนนะคะ มายังห้องพระราชา แล้วจะเปิดท่อไหม ไม่นะคะ จับมานั่งข้างบนนี้นะคะ โอ้โห เปลี่ยนที่นั่งซะพอให้หายใจอยู่บ้างนะคะ 40 วิกำลังนับถอยหลัง โอ้โห ต้องนับถือแบบทัฟฟี่มากเลยที่แบบ โอ้โห เพื่อนเป็นเพื่อนตายเลยอ่ะ โอ้โห จะมาช่วยเราสำเร็จไหม และยังมีกับดักวางอยู่ที่หน้าเก้าอี้นะคะ โอเค โอเค เราปล่อยเถาวัลย์ขึ้นมานะคะ รักษาอาการบาดเจ็บก่อนนะคะ อยู่เลือดตัวเอง ก่อน นี่ เราต้องช่วยเพื่อนดันทีแล้วค่ะ อะไรเจอรี่ยังไงหูนายแบบไม่ได้ไม่ช่วยเราเลย แถมล้มอีก เฮ้ย โอเค เราออกมายัง ห้องพระราชานะคะ เดี๋ยวเรา ต้องหยิบชีสก้อนนี้นะคะ ยัดใส่ลูกก่อนนะ อยู่ห้องไหน โอ้โห อยู่ห้อง ข้างบนเลยนะคะ แล้วก็ตรงลานนะคะ ตอนนี้ตรงลานเพื่อนเอาชีสดันอยู่นะคะ อ๋อ ยัดใส่รูก่อนนะ โอเค เปิด ถุงมาได้น้ำยาพิโตนะคะ แล้วก็กินน้ำยาสุ่มได้น้ำยาโล่นะ และโรบินฮูดก็ถูกจับไปนะคะ เราต้องทำหน้าที่ในการช่วยเพื่อนค่ะ ปล่อยเถาวัลย์ <laughs> ตรงนี้เลยเหรอ เอา ได้แค่นี้นะคะ สูงได้แค่นี้ ขึ้นไปช่วยเพื่อนก่อน
队友被救下。
โอ้โหน้ำหอมอย่างเยอะ และเราก็โดน damage ของ จุ๊บ เจ้าแมวขาวนะคะ ปาเสกแก้วจะสามารถทำลายคำสาปนี้ได้นะคะ โอเค หยิบชีสขึ้นไปต่อ แรงมดของเราขึ้นไป เอาไง เอาปุ่มมันขึ้นไม่ได้ มันต้อง ลงท่อนะคะ ลงท่ออย่างเดียว
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ปึ๊บ นี่ แล้วเราก็จะมาออกจุดนี้นะคะ ดีดตัวไป โอ้โห ชนแมวพอดีเลยค่ะ โอ้โห และ รูดันชีสอยู่ฝั่งนู้นด้วยสิ โอ้โห ยังไง โอ้โห เขาเฝ้า เหนียวแน่นมาก แล้วเพื่อนก็หลุดนะ โอ้โห ไล่เราอีกรอบนึง อือหือ แมวขาว ดีดไปโดนจุ๊บอีก ไม่รอดแน่เราคราวนี้ โอ้โห ล้มไปแล้ว เรานี่ล้มบ่อยที่สุดในทีม เอ้ยแมวขาวเจอเราแล้วด้วยสิลุกเร็วๆลุกทันอุ้ยลุกทันค่ะโอ้โห ได้ไหมดีดตัวไปดีดแบบ
队友被抓住。
ถ้า ตอนช่วงที่เรากำลังทำตัวดีดออกนะคะมันจะมีแถบในการให้เรา ว่าเราจะดีดถึงระยะไหนนะคะถ้าเต็มหลอดนี่คือแบบดีดได้ไกลสุดๆนะคะเรา
Okay.
强凤出现。
สามารถเลือกได้นะคะและแล้วนะคะกำแพงก็เกิดอยู่ที่ห้องพระราชา ดังนั้น ขึ้นไปข้างบนก่อนแล้ว ถือโอกาสช่วงนี้นะคะที่แมวขาวอยู่ห้องอาหารนะคะ
被抓住。
รีบขึ้นไปโดยด่วน
队友被绑上火箭。
โอเคพังกำแพงอย่างรวดเร็ว ปล่อยเถาวัลย์ไว้ก่อนนะคะไม่รู้ว่าจะปล่อยทำไม <laughs> ขึ้นมาไหมตอนนี้กำแพงใกล้แตกแล้วค่ะ
队友被放飞。
เราใกล้จะได้ออกประตูแล้วแล้วแมวขาวอยู่ไหนนะ ขึ้นไม่ทันแล้วโอ้โหตุ้มทีเดียว เป็นว่าฝั่งหนูชนะไปนะคะเย้ ถ้าดูคลิปนี้แล้วนะคะอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่อง IAmSoRry ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ